ท่านเลขาธิการคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานนะครับท่านนำพรพินัสสาท่านว่าที่ร้อยตรีธนุวงศ์จินดาท่านรองเลขาธิการนะครับท่านผู้บริหารเขตพื้นที่การศึกษาท่านผู้บริหารสถานศึกษาแล้วก็บุคลากรทางการศึกษาทุกๆท่านครับทางกสศขอขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่งนะครับที่สพฐได้ให้โอกาสทางกสศได้ร่วมงานในการทำงานภายใต้โครงการความร่วมมือโครงการพาน้องกลับมาเรียนนะครับร่วมกับ 11 หน่วยงานนะครับซึ่งเป้าหมายเป้าประสงค์เนี่ยของโครงการนี้ทุกๆท่านน่าจะได้รับทราบในท่านวิทยากรก่อนหน้านี้แล้วนะครับผมขอเรียนย้ำว่ากสศเนี่ย ตั้งใจนะครับที่จะสนับสนุนให้โครงการนี้นะครับภายใต้การดำเนินงานของสพฐเนี่ยบรรลุวัตถุประสงค์นะครับทั้งในปีการศึกษา 2564 ที่กำลังจะจบไปแล้วแล้วก็กำลังจะเริ่มต้นในปีการศึกษา 2565 ต่อไป ในโอกาสนี้ทางกสศในสไลด์ต่อไปนะครับได้มีการสำรวจข้อมูลนะครับ กลุ่มเด็กนักเรียนยากจนพิเศษที่ได้รับเงินปัจจัยพื้นฐานนักเรียนยากจนแล้วก็ทุนเสมอภาคในปีการศึกษาที่ 2/2564 ที่ผ่านมาโดยเฉพาะเด็กในกลุ่มม.3 นะครับที่กำลังจะจบการศึกษาขั้นพื้นฐานจำนวน 350,000 คนที่ตอบแบบสอบถามของเรามาใน 5 สังกัดนะครับได้แก่สังกัดสพฐ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นกองบัญชาการตำรวจตระเวนชายแดนและก็สำนักพระพุทธศาสนานะครับ เราพบครับว่าในบรรดา เด็กนะครับที่ เป็นเด็กยากจนพิเศษแล้วก็อยู่ในช่วงชั้นรอยต่อสำคัญเนี่ยมีเด็กจำนวนหนึ่งนะครับที่ยังคงตั้งใจที่จะไปเรียนต่อในปีการศึกษา 2565 ทั้งในกลุ่มที่ยังมีโรงเรียนเดิมนะครับก็พูดง่ายๆว่าถ้าเป็นเด็กป.6 เนี่ยโรงเรียนเดิมยังมีม.1 อยู่แล้วก็เด็กป.6 นะครับที่โรงเรียนเดิมอาจจะไม่มีแล้วก็คือต้องย้ายไปเรียนโรงเรียนม.1 ที่สถานศึกษาอื่นทุกท่านจะสังเกตนะครับสถานะการศึกษาต่อของเด็ก 350,000 คนใน 4-5 ช่วงชั้นตรงนี้นะครับจะมีกลุ่มเด็กที่จะศึกษาต่อในโรงเรียนเดิมได้ประมาณ 224,000 กว่าคนนะครับแต่ก็จะมีเด็กจำนวนหนึ่งครับที่จำเป็นต้องย้ายสถานศึกษาไปยังสถานศึกษาอื่นนะครับอีก 116,000 กว่าคน เด็กกลุ่มนี้ก็จะมีความเสี่ยงในแง่ของการเดินทางเนื่องจากการเดินทางไปเรียนที่สถานศึกษาแห่งใหม่จำเป็นต้องมีการเดินทางไปสมัครเรียนเดินทางไปรายงานตัวนะครับแล้วค่าใช้จ่ายในการเดินทางของน้องๆเหล่านี้ก็อาจจะสูงขึ้นในปีการศึกษา 2565 ต่อไปนะครับนอกจากเด็กที่ยังมีความตั้งใจนะครับเป็นเด็กยากจนพิเศษแต่มีความตั้งใจที่จะไปเรียนต่อแล้วเนี่ยเราก็พบว่ามีเด็กจำนวนหนึ่งนะครับที่คิดว่าจะไม่สามารถไปเรียนต่อเขาก็แจ้งมาใน แบบสอบถามตรงนี้นะครับว่า คิดว่าจะไปศึกษาต่อไม่ไหวแล้วนะครับในปีการศึกษา 2565 จำเป็นต้องได้รับการสนับสนุนก็จะมีส่วนใหญ่เป็นเด็กม.3 ซึ่งกำลังจะสำเร็จการศึกษาภาคบังคับนะครับแล้วก็จะเข้าสู่ระบบการศึกษาหลังภาคบังคับไม่ว่าจะเป็นมัธยมศึกษากศน.หรือว่าอาชีวศึกษานะครับ จะสังเกตว่าจำนวนมากเนี่ยก็จะเป็นในช่วงรอยต่อของม.3 และป.6 ที่ 6,000 และ 2,000 คนตามลำดับซึ่งก็เป็นที่เข้าใจได้ครับว่าในระดับม.3 เนี่ยก็จะเป็นการศึกษาภาคบังคับปีสุดท้ายโรงเรียนที่เป็นโรงเรียน ขยายโอกาสเนี่ยก็จะไม่มีม.4 หรือว่าช่วงชั้นที่สูงขึ้นไปกว่านั้นน้องๆต้องย้ายโรงเรียนหรือโรงเรียนป.6 เนี่ยน้องๆก็จำเป็นต้องย้ายไปเรียนโรงเรียนที่มีมัธยมศึกษาตอนต้นสัดส่วนที่มีอยู่นะครับก็มีประมาณ 9% ในระดับม.3 แล้วก็เกือบๆ 2% ในระดับป.6 ที่จำเป็นจะต้องได้รับการสนับสนุนนะครับเพื่อให้น้องเขาไปต่อได้ในปีการศึกษา 2565 ต้องเรียนย้ำว่านี่เป็นจำนวนแล้วก็สัดส่วนนะครับของทุกสังกัดใน5สังกัดนี้นะครับแล้วตัวเลขนี้เป็นตัวเลขแนวโน้มในปีหน้าพูดง่ายๆว่านี่คือตัวเลขที่เราสำรวจเมื่อเดือนมีนาคมที่ผ่านมาว่าน้องคิดว่าในปีการศึกษา 65 เนี่ยจะยังเรียนต่อได้ไหมจะเรียนที่สถานศึกษาเดิมสถานศึกษาใหม่หรือคิดว่าจะมีความเสี่ยงในการหลุดออกจากระบบการศึกษาข้อมูลทั้งหมดนี้จะมีการนะครับส่งให้กับทางสพฐ.ได้มีการกระจายลงไปยังเขตพื้นที่และสถานศึกษาต่อไปเพื่อให้ได้มีการสนับสนุนให้ในปี 2565 เนี่ยน้องๆได้กลับมาสู่สถานศึกษาได้ครบทุกคนทั้งคนที่เรียนในโรงเรียนเดิมคนที่ย้ายโรงเรียนหรือคนที่บอกว่าสภาพครัวเรือนเนี่ยน่าจะมีความเสี่ยงในการหลุดออกจากระบบการศึกษาในกลุ่มสีเหลืองตรงนี้ด้วยนะครับ ในสไลด์ต่อไปครับก็จะมีการสำรวจในเชิงลึกขึ้นไปว่ากลุ่มเด็ก 9,496 คนนี้นะครับที่แจ้งเราว่า คิดว่าจะไม่สามารถไปศึกษาต่อได้เนี่ยเหตุผลอะไรซึ่งเหตุผลเนี่ยจะคล้ายๆกับน้องในเคสที่จังหวัดน่านในวิดีโอเมื่อสักครู่นี้แหละครับว่าเป็นความต้องการความตั้งใจของครอบครัวที่จำเป็นจะต้องให้ออกมาช่วยเหลือดูแลนะครับเป็นปัจจัยทางด้านการเรียนน้องๆหลายๆคนอาจจะติดเรื่องของ คะแนนนะครับติดเรื่องของ ปัญหาทางด้าน ความด้อยโอกาสไม่ว่าจะเป็นความพิการทางด้านสติปัญญาหรือว่าทางด้านร่างกายที่อาจจะจำเป็นที่จะต้องมีการดูแลทางด้านการเรียนนะครับในเรื่องของการทำงานก็เช่นกันมีน้องจำนวนมากที่บอกว่าจำเป็นต้องออกไปทำงานอันนี้บอกตามตรงเลยนะครับซึ่งเหตุผลในเรื่องของการทำงานเรื่องของทุนทรัพย์เรื่องของความต้องการส่วนตัวเนี่ยจริงๆแล้วก็เป็นโจทย์ทางเศรษฐกิจของครอบครัวแล้วน้องๆหลายคนก็เป็นอย่างในเคสน้องที่จังหวัดน่านนะครับว่าครอบครัวแยกทางกันนะครับพ่อแม่ไปแต่งงานมีครอบครัวใหม่ทั้งหลายเหล่านี้ก็เป็นสาเหตุที่เรามีอยู่ในข้อมูลนะครับเป็นรายเคสซึ่งก็จะขอมีการคืนข้อมูลให้กับทางสปท.ได้นำไปนะครับช่วยเหลือดูแลน้องๆเหล่านี้และพากลับมาที่บ้านได้ ทุกๆท่านนะครับอันนี้ก็เป็นโจทย์สถานการณ์นะครับแต่ในปีการศึกษา 2565 เนี้ยทางกสศก็มีความยินดีนะครับที่จะเรียนท่านผู้บริหารสพฐว่าเราได้แม้ว่าเราจะถูกปรับลดงบประมาณในส่วนนี้ในปีที่ผ่านมานะครับแต่เราก็ได้มีหน่วยงานภาคเอกชนนะครับที่มาร่วมสนับสนุนนะครับมาบริจาคเงินที่จะช่วยสนับสนุนการทำงานตรงนี้ในปีนี้เรามีภาคเอกชนหลายหน่วยงานนะครับที่ร่วมสนับสนุนงบประมาณโดยรวมแล้วประมาณ150ล้านบาท ที่จะสามารถช่วยกลุ่มเป้าหมายได้ประมาณ 60,000 คนนะครับ 60,000 คนเนี่ยก็จะเป็นเด็กม.3 นะครับส่วนหนึ่งนะครับประมาณ 35,000 คนนะครับซึ่งเรามีการวิเคราะห์ข้อมูลแล้วเราคิดว่าด้วยงบประมาณที่มีจำกัดนะครับจากการบริจาคของภาคเอกชนเนี่ยเราจะสามารถช่วยเหลือได้ในกลุ่มเด็กมัธยมศึกษาปีที่3ที่ต้องย้ายไปเรียนสถานศึกษาแห่งใหม่ และเด็กนักเรียนมัธยมศึกษาปีที่3ที่มีความเสี่ยงที่ไม่อาจจะเรียนต่อไปได้แล้วคือมีความเสี่ยงที่จะหลุดออกจากระบบการศึกษาประมาณ 6,000 คนนะครับแล้วก็จะมีงบประมาณอีกส่วนหนึ่งที่จะช่วยนักเรียนประถมศึกษาปีที่6นะครับอีกประมาณ 24,000 กว่าคนนะครับซึ่งกลุ่มนี้เนี่ยก็เป็นกลุ่มที่ได้ทุนเสมอภาคที่สถานศึกษาสังกัดสพฐนะครับได้จัดสรรทุนเสมอภาคไปเมื่อเทอมที่ 2/2564 เพราะฉะนั้นถ้าท่านผู้บริหารเขตพื้นที่การศึกษาท่านผู้บริหารสถานศึกษายังคงติดต่อกับน้องๆได้อยู่น้องๆในกลุ่มรอยต่อในระดับม.3 ระดับป.6 ที่จะต้องย้ายสถานศึกษาไปเรียนสถานศึกษาแห่งใหม่เนี่ยขอความกรุณาได้โปรดได้ติดต่อกับน้องเอาไว้นะครับเพราะว่าทางกสศเนี่ยจะมีการประสานโอนเงินงบประมาณส่วนนี้ไปยังบัญชีสถานศึกษาเหมือนเดิมนะครับแล้วก็จะมีการจัดสรรให้ในอัตราถ้าเป็นม.3 เนี่ยที่ต้องย้ายสถานศึกษาเท่านั้นนะครับก็คือ 3,000 บาทต่อคนนะครับแล้วก็เด็กม.3 ที่เขาแจ้งมาในการสำรวจครั้งนั้นนะครับว่าไม่สามารถไปศึกษาต่อได้แล้วจะต้องหลุดออกจากระบบการศึกษาอีก 3,000 บาทเช่นกันเพื่อเป็นค่าใช้จ่ายในการพาน้องกลับมาเรียนตามโครงการของท่านนายกรัฐมนตรีท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการและก็ท่านเลขาสพฐนะครับที่จะช่วยน้องพากลับมาเรียนให้ได้โดยมีทรัพยากรตรงนี้ในการแบ่งเบาภาระในส่วนของเด็กป.6 ก็จะช่วยได้คนละ 1,000 บาทนะครับซึ่ง 1,000 บาทตรงนี้ก็เพื่อให้น้องเนี่ยที่จะต้องย้ายโรงเรียนในชั้นป.6 เนี้ยไปเรียนม.1 เนี่ยสามารถมีค่าใช้จ่ายในช่วงนี้ในการไปเรียนต่อในสถานที่แห่งใหม่ได้และเมื่อเขาเข้าไปเรียนในสถานศึกษาแห่งใหม่ที่มีม.1 แล้วเขาก็จะสามารถเข้ากระบวนการเพื่อได้รับจัดสรรทุนเสมอภาคและเงินปัจจัยพื้นฐานนักเรียนยากจนได้อีกเช่นกันนะครับในอัตรา 3,000 บาทที่เป็นปัจจัยพื้นฐานและอีก 3,000 บาทที่เป็นทุนเสมอภาคเพราะฉะนั้นน้องๆที่ได้รับการจัดสรรในส่วนนี้ก็เป็นการช่วยในเขาในช่วงรอยต่อให้ผ่านไปได้นะครับก็ต้องกราบเรียนว่าเราจะมีการโอนเงินไปยังสถานศึกษาต้นทางที่มีการสำรวจตรงนี้เพื่อให้จัดสรรต่อไปปฏิทินการจัดสรรนะครับก็จะอยู่ในสไลด์ต่อไปนะครับก็คือ เราเนี่ยจะมีการเตรียมความพร้อมนะครับก็จะขอใช้โอกาสในช่วงเดือนพฤษภาคมนี้นะครับในการทำงานด้านข้อมูลกับสพฐ.ส่วนกลางส่วนภูมิภาคเขตพื้นที่การศึกษาแล้วก็สถานศึกษาซึ่งเราจะใช้วิธีลักษณะเดียวกันกับการโอนเงิน800 บาทเมื่อปีที่แล้วนะครับที่เราได้มีการดำเนินการมาแล้วแต่คราวนี้เราก็จะมีการโอนเงินเข้าไปให้กับเท่ากับจำนวนของน้องในระดับม.3 ที่ได้รับทุนเสมอภาคนะครับแล้วเขามีหลักฐานในการเรียนย้ำนะครับเขาต้องมีหลักฐานในการไปนะครับรายงานตัวมีการไปเรียนในสถานศึกษาแห่งใหม่เพื่อมายืนยันว่าเราได้มีการพาน้องกลับสู่โรงเรียนได้สำเร็จแล้วแล้วค่าใช้จ่ายตรงนี้จะเป็นค่าใช้จ่ายในการแบ่งเบาภาระของครอบครัวแล้วก็ตัวน้องๆเองได้เพราะฉะนั้นมาตรการนี้จะเป็นมาตรการที่จะช่วยให้เราพาเด็กเราๆ 60,000 คนเหล่านี้กลับโรงเรียนได้ตามนโยบายของรัฐบาลภายใต้การสนับสนุนของภาคเอกชนนะครับก็จะเป็นอีกตัวอย่างหนึ่งครับว่าโครงการพาน้องกลับมาโรงเรียนของรัฐบาลของกระทรวงศึกษาธิการเป็นโครงการที่ได้รับการสนับสนุนเป็นอย่างดีจากหน่วยงานภาคเอกชนที่ต้องการจะเป็นส่วนหนึ่งในการลดความเหลื่อมล้ำทางการศึกษาแล้วเราก็จะสามารถที่จะช่วยให้การศึกษาของประเทศในปีการศึกษา 2565 นี้ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์โควิด -19 ก็ดีสถานการณ์ที่เกิดขึ้นในช่วงรอยต่อตรงนี้ก็ดีนะครับให้ได้อย่างราบรื่นที่สุดนะครับในท้ายที่สุดนี้นะครับผมก็ต้องขอขอบพระคุณนะครับทาง ผู้บริหารกระทรวงศึกษาธิการผู้บริหารสพฐ.ผู้บริหารเขตพื้นที่และผู้บริหารสถานศึกษาที่ช่วยให้การสนับสนุนการดำเนินงานด้านข้อมูลตรงนี้มาโดยตลอดในโอกาสนี้เราก็ได้มีการสนับสนุนงบประมาณเพิ่มเติมจากภาคเอกชนซึ่งก็หวังว่าจะได้มีโอกาสอื่นๆต่อไปในอนาคตนะครับเราก็จะได้มีการรายงานความคืบหน้าตรงนี้เพื่อให้ ภาคการศึกษาของพวกเราได้รับการสนับสนุนจากทรัพยากรส่วนอื่นๆมาได้ต่อไปในโอกาสนี้ทางกสศ.ก็ขอขอบพระคุณท่านเลขาท่านรองเลขามาอีกครั้งหนึ่งนะครับที่ได้มีโอกาสให้กสศ.ได้ร่วมสนับสนุนโครงการพาน้องกลับมาโรงเรียนของกระทรวงศึกษาธิการในโอกาสนี้ด้วยครับขอบพระคุณครับ